สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับเกม RoV นะครับหรือ Arena of Valor กันอีกเช่นเคย นะครับวันนี้นะครับอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Ignis นะครับใครแม่งพูดอะไรวะปิดไมค์กัน คือ หลังจากที่อัปเดตมาใหม่นะครับก็ Ignis ก็ถือว่า เก่งขึ้นมามากเลยนะครับค่อนข้างเก่งเนาะ เนี่ยถ้าเราตีครบ5 stack นะครับเราจะวิ่งเร็วนะครับ อย่างเช่นผมปล่อย skill อย่างนี้นะครับตีครบ5มันจะวิ่งเร็วนะครับสังเกตดูนะครับนะ เรา sprint ไปลงไปล่างกันเลยนะครับเพื่อไปเอามังกรเล็กนะครับ mage นะครับเราจะต้องลงมาเอามังกรเล็กนะครับเพื่อ ได้เงินนะครับเพื่อ buff เพื่อเอาเงินแหละเอาง่ายๆนะ ก็เราก็ต้องลงมาแย่งมังกรเล็กนะครับ ฟินิกมานะครับ เราพยายาม ต่อเข้าไปนะ สวยนะครับตายเรียบร้อยนะครับ นิดนี่ถือว่าปรับมานี่เล่นได้โคตรง่ายเลยนะครับ rune ที่ผมเอามานะครับก็จะเป็น rune เวทแวมไพร์นะครับก็คือเป็น rune ไม่รู้อิงนิดคนอื่นเขาจะใช้กันไหมนะครับแต่ผมใช้นะเพราะว่า damage แม้ว่า damage มันจะเบานะครับแต่แน่นอนนะว่าคือมัน จะดูดเลือดแบบแรงมากขึ้นนะครับ แน่นอนนะว่าอิงนิดนะครับมันมีดูดเลือดอยู่แล้วเนาะมันก็จำเป็นมากนะ แต่บางคนจะเอา ไอ้อะไรอะ rune ตีเร็ว 3-2 มาก็ได้นะ เอาเวกสปิริตสเตนนะก็ไปจัดกันได้นะครับ อิงนิดเป็นตัวแบบ patch นี้น่าจะต้องตีเร็วนะครับ ตีเร็วมากพอสมควร นะครับ ล่าง แบตแตก นะครับ ยังไงเนี่ย ปู่แม่งก็เดินช้าเลยกัน <laughs> นี่โดนไปทีนึงครับ มีจุกบ้างแหละนะ เอาดิโมตอส ฉันรอนายอยู่นะ เอาดิเอาดินั่นแหละ เฮ้ยไอ้ที่มันตันกูได้ไงวะ มาดิโอ้ซอยซอยกูซอยกูซอยยับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ว่าไม่ดีแล้วนะเฮ้ยฟินิติดคือเฮียมาดินี่ตายหนึ่งครับ แน่ยังจะเทรดสู้ แต่แม่งเพื่อนเราก็จะตายกันหมดแล้วนี่หว่า นี่ก็คือข้อดีของดูดเลือดเอา <laughs> เอากระต่ายเพื่อนเลิฟนอนแน่นิ่งไปแล้วเฮีย เห็นแม่งพูดเฮียสักอย่างอะ ต้นเกมบอกให้กูป่าเอ้ยไม่ใช่ให้กูเมด เดี๋ยวกูแบกดาวฟรีดาวฟรีเฮียไม่รู้ มันจะมีจริงๆเหรอวะเฮียแบกแล้วได้ดาวฟรีเนี่ยเฮีย กูไม่เชื่อใจอะไรทั้งนั้นอะไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น ผมว่าน่าจะต้องไปล่างนะครับ ล่างมีไฟว่ะ จริงๆผมจะไปบนนะแต่เห็นล่างมันเกิดไฟนะ จริงๆผมจะไปเอาไอ้นี่ขาแม่งเลย เอาไม่ตายด้วยตายไปดิมึงอะเฮีย เล่นเมดอ๋อเล่นเมดอ๋อเฮีย เฮียอะไรมึง ตีแม่งเลยเอาไม่ตายด้วย ตบมึงตบไม่ตายคู่เลยอะไรวะเนี่ย โคตรแย่เลยอะ ลองเปิดไมค์ดูดิแม่งพูดเหี้ยไม่ใช่เปิดลำโพง ชีวิตมนุษย์ต้องเสือกครับนะเฮียไม่เสือกกูอยู่ไม่ได้เฮีย ยังไงอะ โมตอสโดนเจ็บอยู่นั่นนะ ผมว่าแบทมันน่า ไม่น่าไปเอาคีล่า มันเฮ้ย เฮ้ยมัวแต่ดูแบทโอ้โหกูตาย โอ้ย ตายนะครับแม่งไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าไปดูแบทเลยน่าจะดูตัวเองมากกว่า กูแตกเลยเฮีย อิงนิดเลคเวียมผู้มีความฝันกูเฮีย อยู่ได้ไม่นานก็ตายซะแล้วอะ เราต้องไปเคลียร์กลางกันนะครับ ไงก็ได้นะเพื่อนจะไฟอะไรก็ช่างนะครับแต่ขอให้ป้อมกลางยังอยู่ดีก็พอแล้วนะครับ ป่ามันจะเติมช้าหน่อยเพราะมันเพิ่งเคลียร์คลิปกลางไปเนาะ นี่ไง มาละ อิงนิด เปิดด้วย skill 3ครับตูมนะครับแล้วก็ skill 2ครับ นี่อิงนิดผู้มีความฝัน นะครับเฮ้ยเอาไงอ่ะ ลองดีลองดี โคตรลองดีเลยอะคือแบบ อิงนิดมันยังไม่รู้เหรอว่าอิงนิดแผ่นนี้มัน แรง เห็นว่า skill 2มันก็เบาเบามากเลยนะเนี่ยแต่ patch ก่อนนี่มันจะขนาดไหนวะเนี่ยน่าจะต้องแรงมากๆเลยนะเนี่ย ผมว่า ต้องเคลียร์ creep แทนเพื่อนวะเพราะเพื่อนกลับหมดเลย ใช่แน่ๆ <laughs> ไม่ต้องเคลียร์ creep แทนเพื่อนเนี่ยต้องเคลียร์แล้วแหละ ใช้ไปเลยนะครับ ulti คือแบบ ulti cooldown 10 วิเองเนาะ สลับกับ mage ปะล่ะ โอ้ย อ๋อโดน creep โอ้สุดยอดเลยวะเชี่ย เนี่ยนะครับเวลาเราตีเนาะ ตีครบ5 stack นะครับเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะแล้วก็ตีไวด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ เก่งตีธรรมดานะครับ แต่มึงจะตีธรรมดามันทำไมเฮียกูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะแม่งเป็น mage นะ เฮ้ย ตีแม่งเลยเฮีย คีบกลางกู เฮ้ย เฮ้ย เออ แม่งแทนที่แบบ จะใส่ skill ใส่ไอ้ คีล่าแม่งใส่ skill ใส่ creep เฮีย แม่งมาละ ตายปะเนี่ย นี่ไอ้สักทีหนึ่งแม่ โอ้มันลด cooldown นี่ว่า มันเป็นการไอ้นั่นนะครับใช้ skill 2แล้วก็ reset เอ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า เรียบฮะแตกไปเลย อะไรวะเนี่ย เอาแล้วเข้าไปทำไมอ่ะ เมื่อกี้ผมก็แหลมด้วยเลยเอาแล้วเข้าไปทำไมเอ้าโดนล็อกอีก ตายปะน่ะ ตายเอากลับเข้าไป เอาจะเดินกลับเข้าไปทำไม มันก็ไม่ได้อยู่นะ ไม่ได้มันไม่ได้เฮียขนาดนั้นตั้งหน่อยเฮีย โมตอสทรงพลังเฮียเดินเข้าไปตายไปเลยเฮีย ไม่มีใครอยู่ในภูมิ ผมว่าโมตอสน่าจะเล่นเฮียสุดละ ต้นเกม เดี๋ยวถ้าผมต้องดู late game นะโมตอสมันจะเล่นดีหรือเปล่า เฮ้ย ฮ่า กล้าทำ carry ตัวน้อยๆ <laughs> เอาเดินไปโดน ulti โมตอสตายไปเลยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิ เฮ้ยกูยืนหน้าเลยกูยืนหน้า โอ้ยืนหน้าถึกมากกูถึกกูถึกนี่ถึกมากครับ มันยืนได้นะถ้าเอาเวทแวมไพร์มานะครับ เป็นอะไรที่แบบ อิงนิดแพทนี้นี่แบบ ยืนได้ดีเลยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกคีร่าหรืออะไรอย่างนี้ ก็ลาก่อนนะครับ <laughs> ร้องเพลงดาบพิฆาตอสูรนะครับไซโยนาระอาริกาโตนะครับนี่ตีแม่ง เอ้าแม่งฟิกไปทางนั้นแทนที่จะฟิกออกเนาะ เฮ้ย แต่กิ้วมากโมตอสช่วยกูโอ้โหแม่ง ทำอะไรต่อมาเนี่ย ลิปโป้ 1-1 ฟอร์เรนว่าไม่น่าไหว <laughs> เดินมาละ อะไรวะเนี่ย ถามจริงมึงไม่เอาดาร์กวะเฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โห เฮีย กูตาย โอ้ โดนล็อกอีกแบทโอ้โห ชิบหาย เอาแล้วสลิมเดินเข้ามาอีกโอ้ยไหวไหมเนี่ยไหวเปล่าไม่ไหวหรอกปล่อยป้อมแตกเลยเฮีย <laughs> ถ้าแม่งอย่างเงี้ยปล่อยปล่อยปล่อยกูแนะนำปล่อย เฮ้ยล่าง คิดจะแบ่งคนไปหน่อยอะวะ นี่ ทำไมต้นเกมยัง10 วิอยู่เลยทำไมตอนนี้12วะ ช่างแม่งเลย มาละมาละมาละ
An enemy has been defeated.
มาแล้วไฟจบพอดี <laughs> อะไรวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
ตีป้อม อย่าบอกนะว่าเอ็นแล้วเนี่ย ยัง <laughs> มันจะเกิดกันอีกเนี่ย ตีป้อมไปดิ ดาร์กเลยดาร์ก ถ้าทีมนั้นแม่งไม่มีอิลูเมียนะโชคดีมากเลยถ้าแม่งไม่มีนะเนี่ย ตัวที่น่ารำคาญที่สุดแล้วมั้งอิลูเมียเนี่ย มีทั้งแต่มันไม่น่ารำคาญเท่าแพทก่อน แต่ก็น่ารำคาญอยู่ดี <laughs> แม่งตัวน่ารำคาญใช่ไหม เฮ้ย แบทพุงหนี เอาดิสลิม นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยแรงอยู่นะ สวย สวยมากสลิม เฮ้เราไปกลางต่อคิดว่าเอาสลิมลงแน่เอ้ยไม่ใช่เอา ฟินิกที่ทำไมมันแรงวะเอาหายไปเลย เฮียกับดักไอสัตว์ แม่งตายเลย โหเฮีย แย่ว่ะ
ดอกเยียดอีดอกเยียดอีดอกเยียดถอยเลย
เรา
ถอยไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยโมตอสโซนดีอยู่
ก่อนแล้ว ไปก่อนแล้ว
เฮ้ยเอานะ ไปไล่คีล่าให้ด้วยวะ เฮีย เอ้าแม่งไม่เดินให้กูวะมันเป็นบ่อยมากเลยนะคือ ไอ การเคลื่อนที่แม่งหลุดมือเนี่ย NLL มันยังไม่หลุดอย่างนี้เลยนะ
รอก่อนเพื่อนหน่อยถอยก่อนถอยก่อนนัดรวมหน่อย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  รอก่อนทีรอก่อน
รวมมา dark ได้ละ ครั้งนี้หวังว่าคงจะได้ dark จริงๆนะเนี่ย หวังว่านะ
อะไรผมเนี่ยเข้าแล้วนี่ ล็อกกูอย่าตี
สวย เฮ้ยแล้วไปทำไมล่ะ เฮียยืนซอยแม่งเลย ไม่มีใครตายเลยวะเนี่ยต้องไปไล่แม่งละเฮีย
แต่อย่าเดินไล่เฮ้ย
โอ้ มันแรงวะ
เมตรเดินไล่
โอ้โห
เดินไล่
เชี่ย
อย่าเดินไล่ carry เมตรเดินไล่ carry สู้มันไม่ได้หรอกมัน
อ๋อ
ถอยเลยถอยเลย
เค
เดียวเวลามัน
เค
เราเดิน
ได้
เราอย่าตามมันเราเสียเปรียบเพื่อน อย่าไป
ไลฟ์โค้ด
โก้มันชอบตามอ่ะ
เฮีย เอาวะ
ได้หมดแล้วเฮ้ย
เดี๋ยว มึงไปทำไมเอา
อย่าไปตกใจนะ จบดันยาวเลย
เนี่ย ไม่เชื่อฟังไลฟ์โค้ดเนี่ยโดนเลยโดนด่ามึงอ่ะมึงไม่เชื่อฟังวะ
ไม่ตายหรอกเพื่อน
แม่ง แย่ว่ะเฮีย เฮีย โห แม่งไม่เชื่อฟังไลฟ์โค้ดจบเลย นะ กูก็ไม่เชื่อด้วยเฮียมึงจะพูดเฮียนักหนาฮะกูรำคาญไอ้สัตว์
เป้า carry มันนั่นแหละ แต่ carry มันก็
เฮีย แล้วก็เดินกันเป็นกลุ่มเฮีย ต้องเอาคืนแล้วไหมวะเฮ้ย โห แล้วเข้าไปทำไมอีก โอ้โปเข้าสุดโหโห โอ้ยเอ้ยได้อยู่นะเฮ้ยตามแล้วตามกูตามมาแล้วเฮีย <laughs> กูคิดว่าแม่งตามแม่งคิดว่าไปก็ตายเฮียแต่แม่งรอดก็ถือว่าดีอยู่ละ
ชั่วโมงฝ่าแล้วของ
แม่งฟิกมาหากูเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยมึงเอาไงวะเฮียไม่ไหวแล้วสัตว์ skill cooldown เสร็จละเฮียมาดิ
Ally has been defeated.
โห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 โอ้โอ้อย่าอย่า อย่าเอ้ยสวยโป้สวย ให้กูรอดสวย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 มึงตายไปเลยมึงอ่ะเฮียมึงเข้าทำเฮียถอยออกมาเฮีย มึงคือทัชโชแล้วมึงเดินออกมาดิวะเฮียแล้วมึงเดินเข้าทำเฮียเนี่ย นะ เราเคลียร์คีพอครับ แม่งตรงนั้นจะแตกละเฮีย กูคิดว่าพวกมึงอย่าเคลียร์คีปกลางนะเฮียแต่แม่งไม่เคลียร์กันวะเฮ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยตอดตอดสวยมากตอด เฮ้ยตอดตอดตอดสวยตอด ตามอยู่ตามอยู่ไอ้เฮีย มาดิ เฮ้ยดักดักดักเฮียเกือบแตก อีกนิดยืนนาน3 ชั่วโมงบอกเลย นะครับ เมื่อกี้ถ้าไม่มีเวทแวมไพร์นะครับของนะครับกับ rune แล้วก็ passive นี้ตายไปแล้วนะครับนะ ยังดีที่มี3อย่างนี้นะครับแม่งดูดเยอะเหลือเกินนะเนี่ยนี่400นุนนี่ ค่อนข้างดีนะผมคิดว่าเลย มันดีมากเลยผมรู้สึกว่า มันยืนนานอะมันรู้สึกแบบ กูแบบยืนเป็นแท้งอะไม่กลัวเฮียทั้งนั้นแท้งแบบมี damage นะ มี damage ที่มันเอาไว้ซอยอ่ะไม่เหมือนมาลอตอะไรเงี้ยที่แม่งต้องตีนานๆอะไรเงี้ย เฮ้ยไม่ใช่ตีนานๆนี่เฮียมึงต้องทุบแล้วก็ค่อยฟาดเฮียมันเปลืองเวลาเฮียตีเอาดีกว่าเฮียเหมือนกิฟกอสเนี่ย
เลยดันล่าง
โอ้โหเฮียบัฟฟ้าแย่งกันตายเฮีย
Your team has destroyed
เฮ้ยเอานะ โมตอสผมเริ่ม มีงานแล้วอะเฮียเริ่มตั้งใจเล่นแหละ ต้นเกมแม่งโยนชัวร์ เข้าทางไหนดีวะเฮ้ยกูโลกว่ะ <coughs> กูโลกว่ะเฮีย แม่งสเลดติดคอเลยเมื่อกี้เฮีย เฮ้ย ต้องเอาเราเปล่าวะ แล้วสลิมไปดักอะไรตรงนั้นน่ะเดี๋ยวคีล่าก็มาดีที่มันไม่มาเฮีย เรา อันติเปิดไปเลยก็ได้เฮ้ย เอาละโป้เข้าไปทำไมละโป้โป้ โอ้เรียบร้อย โอ้โหกูก็โดน damage ด้วยเฮ้ยตายไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย นี่นะครับเป็น อะไรที่แบบดีมากๆเลยนะเว้ยนะรอดตายหลายครั้งเพราะเวทแวมไพร์นะครับนะ กูเป็นแวมไพร์กูคือดีโอไอสัตว์ <laughs> อิงนิดเนี่ย จอมมารเฮียดีโอ เกี่ยวเฮียกันไม่รู้เฮียพูดไว้ก่อนเฮีย ดูดิเนี่ย ดูดอย่างเยอะนะครับ นี่โอ้เจ็บอยู่นะแม่งเจ็บอยู่ ตีแม่งเลยเฮีย ฟาดฟาดฟาด เฮ้ยเข้าเลยเหรอ ถ้าโดนดักเอาไงอ่ะเฮ้ยต้องเอาฟอร์เรนแล้วแหละ มันจะตายแล้วแม่งยังมีหน้ามาเคลียร์คีบีเฮีย ดักแม่งดิ โอ้ย เฮ้ยสวย ตีแม่งเลยโว้โว้โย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 ตายไปดิ ดูถูกอีกนิดเกินไปแล้วนะ เราออกอะไรต่อเอา Arctic Orb แล้วกัน ตานี้น่าจะเอาไว้ยืนเป็นพิเศษเลยนะครับ ยิงนิดเนี่ย มันไม่ค่อยมี damage อยู่แล้วนะครับแถมค่อนข้างที่จะบางด้วยนะครับเพราะงั้นเราจะออกมาออกไกอามาไม่ใช่ออกไกอาหรือทอยมาก็ได้นะ เฮ้ยเฮียสลิมมึงก็เกินเฮียมึงเดินไปทำไมอ่ะมึงเดินโคตรแหลมเลย นี่ตายหนึ่งไปดิโอ้อุกกาบาตมาดิโอ้โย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 นี่หายหมดเลยเฮีย อีกนิดมันทรงพลังนี่ จบได้ปะเนี่ยจบได้เลยนะ
support เลยนะ support ตัว
เฮ้ยจบได้อยู่ ถ้าได้ยินเสียงอะไรนี่ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะเขาจัดงานปีใหม่กันเนาะ นี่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 ตีไปเลย เฮ้ยเฮียนี่นี่ตายไปดิจบได้เนี่ย โอ้ตีด้วย damage ของ mage เนี่ยมึงช่วยกูหน่อยเถอะนี่ ชนะนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับขอไลค์คนละ1ไลค์นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สำหรับ rank Commander 1นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม
Fight for a brighter tomorrow.